อนทัพ จับดาบ ปราบสักดา ก็เห็นว่า เมืองง่าย ใช่ง่าย เสมอ หากพลั้งพลาด ผิดไป ได้ พลั้ง
จับไว้ก่อนนะเจ้าเออเออจับมาไว้ก่อนเจ้า
คงได้เจอทุกภัย มาแผ่ว ทาน มาดว่าสื่อโพ
ขี่ไว้ก่อนเจ้า
ประตูรบ คงจะพบ ความจริง ทุกสิ่งสรร อย่าได้พบ อย่าได้พลัด เจอ มัจจุมาร จะถูกพลาง ถูกพลาน ถึงการ ภัย จงจำเอาไว้ ให้แม่นมัน สัญญาณข้า
ขี่ไว้ก่อนเจ้า
ข้าส่ง ธนูไฟ ให้มา จงจำ ไว้ จะเคลื่อนพายุหะ โย ธาน ด้วยทันใด แล้วจึงเร่ง
ส่งมาที่เจ้า
มุ่งไป ด้วยอาง ช้าง ว่าพลางทางจับ เออเออ
จับให้ดีนะเจ้าจับให้ดีเจ้า
อาช้าง เออเออ ไม่ช้าที
เสร็จแล้วเจ้านั้นเขาพระเจ้า
พร้อมดาบคู่ใจ เอยในวันนี้ เอยปรีนางเอย อริราช เพิ่งจะมี
ครับบรรดามิตรรักแฟนที่เคารพ ในขณะนี้ด้านหน้าเวที ท่านกำลังพบกับบทบาทการไล่ลำพวกขี่อาชา จากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกยิ่งเก๋ เอ๋เอกลักษณ์เจริญรัตน์ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับบรรดาพ่อพี่น้องทุกๆท่าน นะครับที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับมอบความรักความเมตตา ให้กับเอกลักษณ์เจริญรัตน์ด้วยดีเสมอมา พร้อมด้วยศิลปินในทีมงานทุกๆท่านนะครับน้ำใจไมตรีของพระเดชพระคุณท่าน ที่อุตส่าห์สละเวลาอันมีค่า มานั่งชมนั่งเชียร์ทีมงานการแสดงของเอกลักษณ์เจริญรัตน์นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สูงค่าหาที่สุดหาสิ่งใดเปรียบเทียบไม่ได้ นะครับ เอกลักษณ์ไม่มีอะไรจะตอบแทน นอกเสียจาก ผลงานการแสดงการร้องการรำด้านหน้าเวที เพื่อแลกกับค่าน้ำเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์นะครับ พวงมาลัยเราก็ จำหน่ายกันในราคาพวงละยี่สิบบาท นะครับ เพื่อเป็นการแบ่งเบารายจ่ายให้กับผู้นำทีมงาน ครับยุคนี้สมัยนี้ นะครับเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับก็หวังแรงเชียร์แรงใจนะครับจากบรรดามิตรรักแฟนๆที่เคารพ ที่ให้การ ต้อนรับให้ความรักให้ความเมตตากับเอกลักษณ์เจริญรัตน์ด้วยดีเสมอมานะครับ ถ้าหากสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้านหน้าเวที ผิดบ้างพลั้งไปนะครับ เอกลักษณ์เจริญรัตน์ก็ขอน้อมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว แต่ถ้าหากมีความดีอยู่บ้าง ก็ขอมอบให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดเขายี่สารนะครับพร้อมไปด้วยบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่อุตส่าห์มานั่งประดับเกียรติรับชมผลงานการแสดงของเอกลักษณ์เจริญรัตน์และศิลปินในทีมงาน ร่วมโดยที่พิพาทของดาวดึงศิลป์ร่วมบรรเลง ครับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีจะยืนหยัดอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยแรงเชียร์ แรงใจนะครับช่วยกันชมช่วยกันเชียร์นะครับทีมงานการแสดงด้านหน้าเวที จึงจะอยู่เป็นท่ารับใช้สายตาบรรดามิตรรักแฟนที่เคารพได้
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะ